แมวตัวเมียเลี้ยงลูกเก่งนะคะ แมวตัวผู้หายหัวไปเที่ยวไหนไม่รู้ แม่มาก็กินนมอีก ดูเธอ กินทั้งวันเลย นี่นี่ ซนนะคะ ตอนนี้เริ่มซนแล้ว จะ2 สัปดาห์นะคะ เริ่มซนมาก ใครอยากได้น้องแมวมา FC ไปเลยนะคะ เสียงดีทุกตัว เอามือมาปิดปากทำไมอะ ดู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  เออ ให้นมลูกมัน มันไปเที่ยวแล้วกลับมาให้นม มันปีนกล่องแล้วก็เข้ากล่องใหม่ นี่นะคะพี่พีทผู้อ่อนโยนมาต้องรีบให้แม่มันแหละ